กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919ยังอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยนะคะภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วยจิตอาสา 904 และกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยร่วมกับอำเภอตะโหมดและเทศบาลตำบลตะโหมดส่วนราชการผู้นำชุมชนนักเรียนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ดำเนินการปรับปรุงฝายมีชีวิตเพื่อช่วยกักเก็บน้ำในช่วงหน้าแล้งช่วยชะลอน้ำไม่ให้เกิดน้ำท่วมรุนแรงในช่วงฤดูฝนและช่วยรักษาความชุ่มชื้นของระบบนิเวศของชุมชนพร้อมทั้งสนับสนุนน้ำดื่มในการจัดกิจกรรมเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 โดยมีนายชัชลิตบุญสิรินายอำเภอตะโหมดเป็นประธานในพิธีณฝายมีชีวิตวัดตะโหมดหมู่ 3 ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาออกดำเนินงานตามโครงการ 1 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 1 ฟาร์ม 1 โรงเรียน 1 ชุมชนเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตออกติดตามงานพร้อมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสว่าง ที่บ้านโนนสว่างตำบลคำชะอีอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับการประปาส่วนภูมิภาคสาขากุมภวาปีและหน่วยราชการในพื้นที่เข้าตรวจพื้นที่เพื่อเตรียมการขุดลอกกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำแอ่งหนองหานกุมภวาปีเนื่องจากแหล่งน้ำดังกล่าวใช้ผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนครอบคลุมพื้นที่อำเภอกัมพวาปีอำเภอกู่แก้วอำเภอประจักษ์ศิลปาคมและอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีบางส่วนประสบปัญหาน้ำขุ่นและมีกลิ่นโคลนเนื่องจากมีวัชพืชปกคลุมหนาแน่นทั้งนี้นะคะได้ให้การสนับสนุนรถขุดตักแขนยาวพร้อมเรือบรรทุก รถขุดตักในการกำจัดวัชพืชดังกล่าวเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีน้ำสะอาดไว้ใช้ในอุปโภคบริโภคณบ้านดงเมืองตำบลกุมภวาปีอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ